ผู้ป่วยโรคไตพลาดทำ4ข้อนี้ค่าไตแย่ลงแน่นอน คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมวิทย์จากช่องเจล88สถานีสุขภาพมีผู้ป่วยไตเสื่อมหลายๆท่านนะครับที่อยู่ดีๆบอกว่าคุมอาหารแล้วออกกำลังกายแล้วทำไมค่าไตแย่ลงนะครับวันนี้ผมมี4ข้อผิดพลาดนะครับสำหรับผู้ป่วยโรคไตเสื่อมนะครับที่ทำแล้วนะครับอาจจะทำให้ค่าไตท่านแย่ลงได้เลยนะครับข้อที่1ไม่ไปพบแพทย์ตามนัดก็คือคุณหมอเนี่ยเขาก็จะให้ยากลับมากินใช่ไหมครับบางคนเนี่ยที่เป็นโรคไตก็จะมียาเบาหวานยาความดันยาโรคเกาต์ที่จะต้องกินเป็นประจำเวลายาหมดนะครับอาจจะทุกๆ3เดือนเนี่ยปกติคุณหมอจะนัดไปตรวจค่าไตทีหนึ่งนะครับอาจจะมีตรวจค่า BUN ค่าครีเอตินีน eGFR หรือค่าเกลือแร่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่าโพแทสเซียมโซเดียมฟอสฟอรัสเพื่อที่คุณหมอจะดูว่า3เดือนก่อนหน้านี้นะครับเราได้คุมอาหารแล้วก็กินยาของคุณหมอเนี่ยสม่ำเสมอต่อเนื่องไหมถ้าตรวจแล้วนะครับพบว่ามีค่าไตนะครับเปอร์เซ็นต์ที่ดีขึ้นอัตราการกรองไตดีขึ้นคุณหมออาจจะปรับยาลดลงนะครับท่านอาจจะกินยาน้อยลงแล้วทำให้ค่าไตของท่านเนี่ยก็ค่อยๆดีขึ้นได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่ไปพบแพทย์แล้วคุณหมอไม่ได้ตรวจค่าไตดูสมมติว่าค่าไตท่านเคยอยู่60ผ่านไป3เดือนท่านอาจจะเหลือแค่20ก็ได้หรือบางคนนะครับมีภาวะแน่นหน้าอกบวมหายใจไม่ออกไปตรวจอีกทีนึงเป็นไตระยะ5จากระยะ3นะครับไม่ยอมไปพบแพทย์กลายเป็นระยะ5อาจจะฟอกไตฉุกเฉินได้เลยเหมือนกันนะครับฉะนั้นนะครับถ้าเกิดคุณหมอนัดตรวจนะครับทุกๆ3เดือนนะครับหรือมีรอบตรวจตามที่คุณหมอนัดก็อยากให้คนไข้ผู้ป่วยไตทุกท่านไปตามที่คุณหมอนัดเพื่อที่ท่านจะได้ดูแลไตของท่านนะครับให้มันคงที่แล้วก็จะได้ไม่ต้องฟอกไตนะครับพลาดข้อที่2นะครับคือคนไข้ไตเสื่อมบางคนเนี่ยมีภาวะเบาหวานร่วมด้วยใช่ไหมครับมีภาวะความดันเหมือนที่ผมบอกไปข้อที่แล้วแล้วก็อาจจะกินยาบ้างไม่กินยาบ้างก็คือไม่กินยาต่อเนื่องหรือบางครั้งก็ปล่อยปละละเลยนะครับปรากฏว่าพอเราไม่กินยาต่อเนื่องนะครับความดันที่เราเคยคุมได้เนี่ยมันก็จะสูงขึ้นใช่ไหมครับพอความดันสูงขึ้นจะส่งผลทำให้ไตของท่านทำงานหนักมากขึ้นไตจะเสื่อมลงเร็วนะครับพวกเส้นเลือดไตนะครับพอแรงดันมันสูงมากๆเส้นเลือดของไตนะครับมันก็จะแตกเปราะก็จะทำให้เกิดภาวะไตเสื่อมเร็วขึ้นแล้วก็เสียหายหรือบางคนเนี่ยที่มีภาวะเบาหวานน้ำตาลสูงอาจจะกินยาบ้างไม่กินยาบ้างพอหยุดยาเองนะครับเกิดภาวะน้ำตาลขึ้นเยอะๆนะครับท่อเลือดของเรานะครับมันก็พอเลือดเรามันมีความหวานมากๆการไหลเวียนเลือดไม่ดีใช่ไหมครับเส้นเลือดมันตายเส้นเลือดแข็งไตของท่านกรองของเสียไม่ได้ไตก็จะยิ่งเสื่อมเร็วขึ้นนะครับฉะนั้นนะครับผู้ป่วยไตที่มียาความดันยาเบาหวานยาหยุดยากินเองนะครับให้กินยาต่อเนื่องเป็นประจำนะครับถ้าท่านหยุดยาเองความดันขึ้นสูงน้ำตาลขึ้นสูงไตท่านก็จะเสื่อมลงเร็วอาจจะต้องฟอกไตได้ก่อนกำหนดครับพลาดข้อที่3คือผู้ป่วยไตเสื่อมหลุดเรื่องอาหารนะครับผู้ป่วยไต จะต้องคุมอาหารแบบเข้มงวดอยู่แล้วใช่ไหมครับ โดยเฉพาะผู้ป่วยไตระยะ 3B 4 5 จะต้องคุมเรื่องอาหารแบบเข้มงวดเลย ไม่ว่าจะเป็นข้าว น้ำมัน เนื้อสัตว์ผักผลไม้นะครับ ผมมีผู้ป่วยไตอยู่ท่านหนึ่งนะครับที่ผมจะแชร์เคสให้ฟังคือเขาหลุดเรื่องอาหารนะครับ พอดีเขาโทรมาปรึกษาและสอบถามนะครับ ก็คือได้คุยไปคุยมาเขาบอกว่าเนี่ยเขาคุมอาหารมาปีหนึ่งแล้ว เขาชอบกินไอ้ต้มซุปเปอร์เล้งนะครับ ก็คือไอ้น้ำต้มเล้งที่อยู่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ มันจะเป็นเหมือนซี่โครงกระดูกหมูนะครับ แล้วก็ต้มให้งวดๆนะครับ มันจะเป็นซี่โครงแล้วมันจะมีเนื้อนะครับเขาซื้อแบบนี้มากินต่อเนื่องประมาณ 2-3 วันเองครับ คือก่อนหน้านี้เขาเป็นคนชอบกินเล้งมาก แล้วพอผมบอกเขาว่าเล้งเนี่ยมันมีของเสียออกมาเยอะ เวลาเขาต้มน้ำให้เคี่ยวกระดูกพวกนี้ของเสียมันจะปล่อยออกมานะครับ อยู่ในน้ำซุปที่เรากินเนี่ยจะทำให้ไตของพี่เนี่ยเสื่อมเร็วขึ้น เขาก็ไม่ได้กินตอนที่เขาคุมอาหาร แล้วเขาแอบไปกินตอนที่ค่าไตเขาดีขึ้นเขาเรียกว่าชะล่าใจนะครับ กินไปแค่ 2-3 ครั้งเองนะครับ ปรากฏว่าค่าไตจาก 60 วูบลงมาเหลือเกือบ 30 เองนะครับเขาตกใจมากๆว่าทำไมตอนแรกค่าไตดีขึ้นแล้วอยู่ดีมันก็ลดฮวบอย่างรวดเร็ว คือเขาแค่หลุดเรื่องอาหารแค่ไปกินเล้งอ่ะแค่ 2-3 ครั้งเองนะครับคุมอาหารมา 1 ปี แต่ไปหลุดเรื่องอาหารแค่ 2-3 ครั้งนะครับพลาดแค่เรื่องอาหารนิดเดียวนะครับค่าไตแย่ดีนะครับเขายังไม่ต้องฟอกไต ถ้าเกิดไตเขาต่ำกว่า 15 ลงไปนะครับอาจจะต้องเตรียมฟอกไตได้เลย แต่ทีนี้ค่าไตเขายังอยู่ที่ 30 นะครับก็กลับมาคุมอาหารใหม่ทีนี้เขาก็ไม่กล้าหลุดเรื่องอาหารอีกเลยนะครับฉะนั้นนะครับผู้ป่วยไตท่านใดนะครับที่คุมอาหารมาดีแล้วนะครับก็แนะนำให้คุมต่อไปพยายามอย่าไปหลุดเรื่องอาหารนะครับอะไรที่อยากกินก็อดทนไว้นะครับหรือถ้าอยากกินจริงๆนะครับบางอย่างที่กินไม่ได้ก็อาจจะกินนิดๆหน่อยๆพอครับอาจจะ1คำเพื่อให้หายอยากแต่อย่าไปกินแบบเป็นปริมาณมากๆเหมือนที่เราเคยกินนะครับถ้าพลาดครั้งเดียวท่านอาจจะต้องฟอกไตได้เลยครับและพลาดข้อที่4นะครับผู้ป่วยโรคไตซื้อยามากินเองหมายความว่ายังไงครับผู้ป่วยโรคไตที่ชอบซื้อยามากินเองโดยเฉพาะยากลุ่มแก้ปวดกลุ่ม NSAID นะครับยากลุ่มเหล่านี้จะทำให้ไตของท่านนะครับเสื่อมลงอย่างรวดเร็วแบบเร็วๆแบบอาจจะแบบจาก 50 กินไปแค่อาทิตย์เดียวอาจจะวูบลงมาเหลือ 30% เลยก็ได้เพราะว่ายากลุ่มเหล่านี้นะครับจะมีผลต่อไตโดยตรงนะครับยากลุ่มแก้ปวดเหล่านี้เช่นพวกไอบูโปรเฟนไดโคลฟีแนกนะครับกลุ่มเหล่านี้ถ้าเกิดท่านมีอาการปวดหลังปวดข้อเข่าอยากจะกินนะครับให้แนะนำปรึกษาเภสัชหรือปรึกษาแพทย์ประจำตัวของท่านก่อนจะกินนะครับเพราะว่าถ้าท่านซื้อยาแก้ปวดกลุ่ม NSAID มากินเองเป็นประจำนะครับท่านอาจจะต้องฟอกไตได้เลยนะครับและอันนี้ก็คือ 4 ข้อถ้าผู้ป่วยโรคไตพลาดไปทำแล้วอาจจะมีโอกาสฟอกไตได้เลยนะครับ 1. ไม่ไปพบแพทย์ตามนัด 2. หยุดยาเอง 3. หลุดเรื่องอาหาร 4. ซื้อยามากินเองเป็นประจำและผู้ป่วยโรคไตท่านใดนะครับที่อยากจะสอบถามเกี่ยวกับเมนูอาหารสามารถแอดไลน์มาได้ที่ @gel88 ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ @gel88 นะครับถ้าแนะนำชื่อระยะโรคไตของท่านนะครับท่านจะพิมพ์เข้ามานะครับสอบถามเกี่ยวกับเรื่องหนังสือกินดีไตดีอายุยืนสามารถสั่งซื้อมาได้ที่ LINE แอดของเราได้เลยนะครับจะเป็นเกี่ยวกับเมนูอาหารคาวหวานสำหรับผู้ป่วยไตแล้วก็เป็นคู่มือการดูแลผู้ป่วยไตนะครับทั้งเล่มเลยนะครับเป็น4 สี 50 หน้าเลยนะครับหรือใครที่อยากจะได้ชุดดูแลสุขภาพไตก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับทางเราจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยตอบคำถามและให้ข้อมูลกับทุกๆท่านอยู่ด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข้อมูลดีๆในคลิปถัดไป สุดท้ายนี้ผมอยากเห็นคนไทยทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาวและพบกับผมใหม่ในคลิปหน้าครับ ผมวิทย์จากช่องเจล88สถานีสุขภาพครับ